สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำวัสดุปลูกนะครับสำหรับในการเพาะต้นกล้า จะเป็นต้นกล้าผักสลัดหรือผักไทยอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้ได้ทุกผักเลย วันนี้มาทำสูตรง่ายๆนะครับ โดยมีวัตถุดิบแค่ 3 อย่าง อันนี้เป็นดิน มูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนถ้าเกิดใครไม่มีมูลไส้เดือนก็ให้ใช้แกลบเผานะครับ แกลบดำนะครับได้ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวครับ อันนี้ยังไม่ได้ร่อนนะครับ ขุยมะพร้าวเมื่อกี้ร่อนลงไปหน่อยนึงละนี่ฮะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำมาแล้วนะครับ3 คืนเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ ยังไม่ร่อนเหมือนกัน ต้องร่อนทุกอย่างเลยนะครับ ให้มีเนื้อที่ละเอียดนะครับ เพราะว่ารากเขายังเล็กอยู่ ไม่อยากให้มีอุปสรรคในการเดินรากของผักของต้นกล้าเล็กๆนะครับ อันนี้ก็หมักไว้นะครับ สูตร 2 คืน 2 น้ำ 1 แดดนะครับ เรียบร้อยแล้วมีคลิปไว้นะครับ ใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปติดตามรับชมได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ฮอร์โมนต่างๆนะครับ ฮอร์โมนน้ำหมักอะไรก็ได้นะครับ ที่ใครมีหมักอะไรก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็น้ำเปล่าเฉยๆนะครับ ใช้นิดเดียว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกส่วนผสมจะใช้อัตรา1 ต่อ 1 ทุกอย่าง 1 ส่วนเท่ากันหมดนะครับ สมมุติว่าเราใช้ วัสดุในการตวงเป็นถังแบบนี้ จะเป็นขุยมะพร้าว 1 ถังแบบนี้เต็มๆ ปุ๋ยหมักของเราขี้วัวของเราก็1 ถังเต็มๆเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ มูลไส้เดือนก็1 ถังเต็มๆเหมือนกันนะครับ แค่นี้3 อย่างนี้เป็นวัสดุปลูกนะครับ จะทำให้มีคุณภาพคล้ายๆกับพิทมอสเลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อ ก็มีราคาที่สูงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เดี๋ยว เริ่มจาก เดี๋ยวร่อนอันนี้ก่อนนะครับ เป็นขุยมะพร้าวนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเส้นใยเยอะนะครับ เราต้องร่อน ใช้อะไรก็ได้ครับ ในการร่อน แต่ก็นี่ก็เราก็หาได้นะครับตะกร้าขนมจีนเนี่ย มีมากมายเลยนะครับ มีกันทุกบ้านเลยนะครับ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ ทิ้งไว้แต่มันค่อยๆกรอบ พังไปนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ไป พังก็ทิ้งนะครับเนี่ยฮะเสร็จเขาจะมีขุยพวกนี้นะครับ จะเป็นอุปสรรคในการเดินของรากพืชได้นะครับ เวลาดึงขึ้นมามันจะพันกัน เละไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาออกนะครับ เก็บไว้ปรุงวัสดุปลูกอย่างอื่นได้ เวลาเขาโตเขาไม่กลัวครับแค่เนี้ยเดี๋ยวเราเขาเอาไปใช้ตอนที่เขาโตแล้ว เอาไปผสมเป็นดินปลูกได้นะครับ พวก ขุยมะพร้าว ที่มันเป็นเศษเหลือๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ปุ๋ยหมักขี้วัวนะครับผ่านการหมักแล้วเราก็มาร่อนเหมือนกันนะครับเอาให้มันได้ความละเอียดสูงนะครับใครจะใช้อะไรมีใครมีฝาชีหรืออะไรที่มันใหญ่กว่านี้ก็เอามาร่อนเลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เราอยู่ที่ว่าเราหาอะไรได้แล้วก็นำมาใช้นะครับ พอดีเจอนี้ก็นำมาใช้นี่เลย นะเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวพอเต็มแล้วก็ ทำอีกเหมือนกันนะครับ นะฮะ ทำไปจนเต็มเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นมูลไส้เดือนนะครับอาจจะมีการผสมอะไรมาบ้างแล้วแต่เจ้าของร้านที่เขาขายแต่ว่าก็จะมีความละเอียดร่วนซุยอยู่แล้วนะครับ เราจะร่อนก็ได้หรือไม่ร่อนก็ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเนื้อเขาก็ค่อนข้างที่จะละเอียดสามารถที่จะนำมาปลูกได้เลยนะครับ นะมีความนุ่มอยู่แล้วนะครับ นี่ครับขุยมะพร้าว1ส่วนใส่ไปเลย อันนี้คือมูลไส้เดือนมูลไส้เดือน1ส่วนนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็อย่างที่3นะครับอันนี้เป็นขี้วัว หมักแล้วนะครับ แล้วก็ ร่อนเรียบร้อยแล้วเป็นส่วนผสมที่3นี่แหละครับ3อย่างนะครับ3อย่าง ผสมเป็นพิทมอสนะครับส่วน ความชื้นของเรานะครับก็จะใช้ฮอร์โมนที่เรามีนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรก็ได้นะครับที่เรามี ผสมไปเลยนะครับ เนี่ย1ช้อน1ช้อนแบบนี้นะครับผสมกับน้ำ เติมน้ำก่อนนะครับ เราจะใช้น้ำแค่นิดเดียวนะครับน้ำนิดเดียวเพราะว่าในตัว มูลไส้เดือนเนี่ยก็จะมีความชื้นติดมาด้วยนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวที่เราหมักไว้ก็จะมีความชื้นเห็นไหมครับเวลากำเนี่ยมันจะมีเนี่ยมีน้ำหยดลงมาด้วยเลย จะมีความชื้นมากอยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ค่อยมีก็คือขี้วัวเนี่ยขี้วัวแต่ก็ยังมีความชื้นๆอยู่ไม่ได้แห้งแบบเป็นผงเลยนะครับ งั้นเราใส่แค่นิดเดียวน้ำ ทีละนิดนะครับ อย่าให้ความชื้นมันเกิน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันล้วงให้ถึงข้างล่างเลยนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับความชื้น ที่ได้จาก ขุยมะพร้าวด้วยจาก มูลไส้เดือนด้วยนะครับ จากมูลวัวด้วยที่เราหมักไว้นะครับขี้วัวได้แล้วก็ ความชื้นที่มันรวมๆกันเนี่ยน่าจะพอดี เติมน้ำค่อยๆเติมนะครับอย่าเติมเยอะถ้าเติมเยอะจุลินทรีย์เราจะตายแล้วก็ วัสดุปลูกเราจะเน่านะครับ นี่ก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนานนะครับใช้ได้นาน ขออนุญาตคนให้ทั่วๆก่อนนะครับ มัวแต่คุยก็เลยไม่ได้ตั้งใจคนอะไรนักเห็นไหมยังมีเศษๆที่ยังเป็นขุยมะพร้าวกองรวมกันอยู่นะฮะ หลังจากที่เราได้วัสดุปลูกนะครับ แล้วก็เตรียมเพาะได้เลย ไม่ต้อง อะไรมากมาย ความชื้นได้แล้วระดับนี้แต่ว่า ความชื้นระดับนี้ก็คือนำไปเก็บได้นะครับ ไปเก็บไว้สำหรับใช้ในการต่อไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้เลยเนี่ยเราก็ต้องใส่แล้วเราก็ต้องรดน้ำอยู่ดีนะครับ แล้วก็เพาะเลยนะครับ เดี๋ยว ใส่อันนี้แหละ นี่แหละ อาทิตย์เนี่ยตะกร้าที่เอา ตะกร้าที่ร่อน วัสดุอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับ เอามาปลูกเลย ปลูก green oak red cos เอา mix สลัดเลยแล้วกันนะครับ นะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเราก็ปลูกกัน โรยก็ใช้มือเราจับโรยๆเลยนะครับไม่ต้องถี่มากเพราะยังไงเราก็ต้องแยกอยู่ดี นะครับจะมีกี่เม็ดกี่อะไรไม่รู้เนี่ย ได้อะไรก็เอานั้นนะครับ ไม่ใช้หมด นิดเดียวพื้นที่ปลูกเราไม่เยอะครับคนที่เยอะก็ ซองใหญ่เลยนะครับ อันนี้ผมพื้นที่ปลูกน้อย เนี่ยขนาดตั้งใจโรยยังไปเป็นกองกันอยู่อย่าให้มันกองกันนะครับเดี๋ยวมันจะ แน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวดึงออกมาก็จะลำบาก หมดแล้ว ใช้ดินนี่นะครับดิน นะฮะ ทำให้มันแบบมีละอองลงไปนะครับนิดเดียวครับนิดเดียว ไม่ต้องเยอะเลยครับ นิดเดียวพอไม่เห็นสีเมล็ดก็พอแล้วครับ เรียบร้อยอันนี้ผักสลัดนะครับ ต่อไปเป็นผักไทย ผักไทยจะเป็นกวางตุ้งดอก วัสดุเหมือนกันครับ ใส่เข้าไปครับ ไม่ต้องไปกดแน่นนะครับ เมื่อกี้แค่แปะๆให้มันเรียบๆ เหลือจากที่ลงแปลงครั้งที่แล้วนะครับมันใช้นิดเดียวครับเมล็ด อันนี้ขึ้นช่าย ก็ขออภัยนะครับเมื่อกี้บอกว่าจะไป เราจะเพาะกวางตุ้งดอกกันเมื่อกี้ไปดูแล้วมันไม่ใช่กวางตุ้งดอกไปเจอห่อนี้มาครับ มันมีเมล็ดอยู่คล้ายๆเมล็ดพวกผักกาดกวางตุ้งเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเม็ดอะไรนะครับ เป็นเมล็ดผักไทยสักอย่างหนึ่งนี่นะครับตระกูลผักกาดไม่รู้ผักกาดขาวผักกาดเขียวอะไรเงี้ยเขาจะมีเม็ดที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็ต้อง ลองเสี่ยงดวงดูว่าผักเราจะเป็นผักอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะโรยไปนะครับ เป็นต้นกล้านะเราโรยไปในดินนะครับ นะฮะใช้นิ้วอย่างนี้นะครับเราจะรู้ว่ามันลงไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ พอ แล้วก็เหมือนเดิมครับ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำเขาไปรดน้ำนะครับ นำผักไปรดน้ำ ไม่ใช่นำน้ำมารดผักนะครับนำผักไปรดน้ำ เดี๋ยวพอเขางอกนะครับ เราก็จะนำเขาไปใส่ ถาดเพาะกล้าครับ แล้วก็พร้อมกับดินที่เราปรุงไว้เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ ปลูก นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และขอบคุณที่ท่านได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ